เจ็บนิ้วมากค่ะ ตรงที่ใช้มือจิกกับ กับหิมะน้ำแข็งอะ เพื่อทรงตัวไม่ให้เราลื่นไถลลงข้างล่าง โอ้อย่าหาทำนะคะ
Welcome to Holly's family.
ไปเดินป่ากันค่ะทุกคน ตรงที่เราอยู่อ่ะ ที่เราเริ่มต้นเดินเลยอะค่ะ มันสูงกว่าน้ำทะเลมากอยู่แล้ว ออกซิเจนก็จะน้อย แล้วพอเรา hiking ก็เหนื่อยง่ายมาก ดูวิวค่ะ เราจอดนอนอยู่ด้านหลังนะคะ ลงไปตรงนี้หน่อยนึงก็เป็นที่แคมปิ้ง ซึ่งเป็นแคมปิ้งฟรี ใกล้กับอ่าถนน ยู เอส Highway หมายเลขเก้า ขึ้นมาแล้วเจอวิวแบบนี้ เหนื่อยก็ไหว ฮอลลี่ยังคงลากแม่อยู่ค่ะ โอ้ my goodness beautiful เห็นวิวข้างหลังไหม สวยมากค่ะ trail เดินง่ายๆนะคะ แต่เป็นการเดินขึ้นที่สูง แล้วก็ trail สามารถขับรถขึ้นมาได้ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามโอ้ดอกไม้ ป่าสวยงามค่ะ ดอกไม้ป่าสวยงามแล้วก็น้องฮอลลี่ แล้วก็วิวภูเขา วิวด้านหลัง สวยมากค่ะ เราสามารถเดิน trail ต่อไปได้นะคะ เห็นไหมนะ ก็คือทางเดินที่ข้ามไปได้ ซึ่งไม่รู้ว่าเราจะข้ามไปได้ไหม เพราะรองเท้าเดิน trail เรา ไม่ได้เป็นแบบลุยหิมะนะคะ หิมะละลายจากบนภูเขาลงไป อู้ How is it? <laughs>
Put her down. You gonna both fall.
มือชามากค่ะทุกคน <laughs> โอ้ย เอา ลงทางลัดแล้วค่ะ เดินอ้อม โอ้ยโอ้ย เดินอ้อมแล้ว ข้ามมาอีกฝั่งแล้ว ยังคง keep hiking นะคะ ตอนนี้หกโมงกว่าแล้ว แต่ว่าพระอาทิตย์ยังสูงอยู่เลย Private property end of the walkway turn back ขึ้นไม่ได้แล้วค่ะน้องฮอลลี่ เราต้องเดินลงแล้ว สำรวจกันค่ะว่าคืออะไร น่าจะเป็นที่อยู่ของ สัตว์อะค่ะที่เขาสร้างไว้ แต่ว่ามันพังแล้ว What's that?
For gold.
For goat.
Go down in there.
Oh yeah, in the hole. Wow. พี่คิดบอกว่า ข้างใต้เป็นอุโมงค์ไปนะคะทุกคน What you do, Holly? I think she's smelling. Huh? I think she's smelling that. เราเดินขึ้นมาจน จนสุดฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ เดินไปไม่ได้แล้ว เพราะว่า เขาเขียนป้ายว่า private property ค่ะ เราก็เลยไม่ได้เดินเข้าไป แล้วนี่ก็เป็นที่อยู่อาศัยเก่าของ Ghost นะคะ ซึ่ง พี่คิดบอกว่ามันจะเป็นอุโมงค์ ไปใต้หิมะเลย แล้วตอนนี้ก็คือ พังไปแล้วค่ะ ด้านหลังนี้เลยค่ะ นี่แล้วน้องฮอลลี่อะเหมือนน้องฮอลลี่จะรู้สึกว่าเขาได้กลิ่นเนาะเขาก็ คือตื่นเต้นใหญ่เลยแล้วก็กระโดดไปบนหิมะเพื่อสำรวจค่ะ เราเดินลงกันแล้วนะคะทุกคนลมแรงมาก เดินลงนี่คือวิ่งและกลิ้งกันเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นทางชัน วิ่งตามน้องฮอลลี่ น้องฮอลลี่ลากแม่วิ่ง